เจ้าสิกินบ่นะ
อยากกินก้นมัน
สบายดีป้าลุง กินข้าวเด้อ
สบายดี
มันบ่ได้ไข่เลยลูกเอ้ย มันบ่มีตัวไข่ มา ให้กินข้าว อ้าว ของอีหล่า อ่ะ ซด ซดน้ำเลย แซ่บ ห้องแม่เอ้ยบ้าน ของแม่ตัวนี้ ไก่ ข้าวเด้อ ป้าลุงเอ้ย ข้าวเช้าเด้อ มันอยากคายแมงตั๊กแตนบ่ แล้วอร่อย เลย จกจ้ำมาลูกอะ แซ่บบ่ แม่นะพริก ไม่ใช่พริก จกจ้ำเด้อ จกจ้ำเด้อ กินมื้อหากินเองมื้อ ลงหมักเบอร์ มาเริ่มเลยเอ้ย เอาวะ เยี่ยม เยี่ยม เอาไป ฮะ ชั่วไก่ไปลุง หาจุนก่อนกินก่อนข้าว กินดังกินดัง เดี๋ยวนี้พักนะ แซ่บเลย ตอนมันก็บอกว่าตอนมัน ตอนมันก็ตักใส่ที่หรอก ลวกไก่ใส่ผักแพรว แซ่บนะมึงเนาะ
นี่มาห้องนะ
สดใส่แนะนำมานะลูก สดใส่น้ำ เอาบ่วงสดเอา เอาไป เอากินไปดิลูก ก็แล้วแม่กินมาแม่ผม อิ่มละ ห้องพ่อกินข้าวไว้ ห้องพ่อเอ้ยพาไปกินข้าวไว้ ไปเอ้ย มาเถอะ เป็นยังกับผ่าน อิ่มนะบ่ เอาไม่แม่กินไง เฮ้ย ไปไว้
ไหน
อะไรก็ได้เอามา เอามาเอามา มาเจ็บท้อง ห้องไม่พอกินข้าว แซ่บเพาะ ตัวไก่ใส่ผักแพรว แซ่บแซ่บพี่น้อง น้ำมันลงไหลลงก่อน ตัว เผ็ดแสบเจ้าเจ้าลง
มาลูก กินข้าวไหม กินข้าวไหม
ขวดมันนักใส่ ของไม่อ้วน ของไม่ท้องบ้านเองค่ะ
มาเด้ออัดตู้อัดตู้ อัดตู้ โอ้โห ยัง
แล้วก็
ตัวไก่ หนาวเว้ย สบายดีเด้อพี่น้องเลย
ไม่ต้องมาหนักเลย
เอาอาบน้ำแล้ว เนาะ ตักเตียนไม่ใช่ งานนี้มีตักเตียนเหรอ
พอเล่ามาให้แม่
หืม
มาให้อ้วน อ้วนแล้วก็ขวด
มา
ขวดเพื่อคุณมา
โอ้ นั่งอยู่ฮะตัวจีห้าอะไรมั้งเนาะ
ตกมาหา
ลงมาลูก
งงไหม
เกี่ยวมาเกาะ
มันเบอร์มันจะได้หมดเลย
บอก ไปบ้านบอกไม่ได้บอกเบอร์
ไป แล้วพาเราไปซื้อของ
ฮะ
แล้วพาไปซื้อของให้แล้วเอาให้
อืม ນີ້ ທຳຊະ
ຍອດມັນຈະ
ຍອດເບີ ແມ່ນບໍ່?
ມັນມາກັນກໍເຄີຍເຫັນ ຄົນໄທເພິ່ນຮ້ອງຜັກແມວນີ້ ຜັດໃສ່ນ້ຳມັນຫອຍ. ສຸກກິນໄດ້ ໄກ່ເຂົ້າ.
ບໍ່ເປື່ອຍບໍ່? ມັນຕົ້ມເປື່ອຍ.
ລູກວ່າ ລູກວ່າເອີຍ ອີ່ມແລ້ວບໍ່? ແສບທ້ອງ ກິນລົງໄປແສບທ້ອງຈັບ. ມາກິນບໍ່ຜັກນີ້ລະ.
ຮະ ຫວານ ຫວານເລີຍ.
ແຕງ ແຕງ ມາ
ກິນແນ່ມັນຫວານນະລູກ.
ພໍ່ ພໍ່ບາຍດີ.
ບາຍດີ.
ແມ່ບາຍດີ.
ບາຍດີ.
ພໍ່ບາຍດີ.
ບາຍດີ.
ແມ່ບາຍດີ.
ກິນເຂົ້າກ່ອນເດີລູກເດີ. ບາຍດີເດີຮະ.
ແມ່
ລູກມາບາຍດີແມ່.
ພໍ່ບາຍດີ.
ລູກມາບາຍດີແມ່. ເອົາໄວ້
ມາເຕັ້ນໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແດ່ ໄປ ຢ່າກັດ.
ພໍ່ບາຍດີ.
ພໍ່ອີ່ຫຍັງວະ ແກະມັນກ່ອນ. ເຮີ້ຍ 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 ໃຜຊິກັດຂ້າ? ຢ່າເຮັດວະ ຢ່າເຮັດ. ນີ້ມັນຍັງ ນີ້ມັນຍັງ ນີ້ ຕົວນອນນະຫະ ຕົວນອນນະ. ໃຜຊິກັດຂ້າວະ? ມຶງແນ່ນອນນະ ຕິດຢູ່ໃນແຂ້ວນະ. ເອີຍ ທຳເຈົ້າຢາກກິນໄປກິນໝູຢອງໄໝ?
ມາ
ພໍ່ບຸນໄປປະແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ປະແລ້ວບັດນີ້ນະ ປີໜ້າເພິ່ນກໍຊິລົງມາຫາ.
ປີໜ້ານະ ນະ.
ປີໜ້າເອີຍ ພໍ່ບຸນລົງມາ. ເຊື່ອໄດ້ເຖົ້າ ຫົວມັນເປັນສາຍອະໄລນະ.
เอ้า ว้าว ตัว
ไก่ ไก่
อืม
โต อาอี
ต้มมา
มาก่อนเนาะ กินข้าวต้ม
ไอ้คนถือผัก ไอ้หาง ว่า
แต่แม่คือบ่กินข้าวแบบ
ห้างข้างว่าเดียว เอ เด
อ่านคือบ่ดุนะ
อี
ใช่บ่
เฮ้ย โอ้
แต่ว่ามันไก่มันหยาบเนาะ ต้มต้มต้ม ไปเอาโตมันบอกหักคุณได้ลูกตัวนี้แม่สิถิ่มนะตัวนี้นะ
ว่าประตูมาหาว่ะ หืม
จะต้องให้ร้านให้ไปหา
ตู้มาหาบ่
สองกอไก่ ก็เอ้ยกอไก่ ก็ขวดของเรา
ของเรา
ก็ควายเข้านา
ควายเข้านา
พอคนขึงขัง
ขา
ขอระฆังข้างผา
ขังข้างขา
งองูใจกล้า
งูใจกล้า
จอจานใช้ดี
จานใจดี
ชอชิงตีดัง
มีจริงดัง
ชอช้างวิ่งหนี
ข้างวิ่งหนี
ชอโซ่ลากดี
โยยากดี
ชอกระเชอคู่กัน
เราเคยพูดกัน
ยอหญิงโสภา
จูว่า
เอามาเห็นไหมเอาหาแม่แล้วแม่จะบอกนะ
เอาเร็ว เอาเร็ว หมดครับ
ตื่นโชว์ให้แบบ
เอาแล้ว
หักไปหาโจ้หัก
เอาเร็ววะ
ไปเอ้ย ลงไหมลงไหมเดี๋ยวแม่เอาตูดทิ้งเลย หักไป นั่งดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
นั่งรอ
ตั๊กแตน
มาแล้วกัน
หืม
พ่ออยากกินแตงนะพ่อ
กินแตน เดี๋ยวนะพอเลือกให้ก่อนนะ
กินหลายเลยลูกเอ้ย แก่แล้วอ่ะไปพอไป
ได้ลูก อ่ะ กินป่ะ
อ้าวไปสิเฮ็ดแนวนั้นให้ปลาลุงมึง ล้างมือก่อนเลย
ได้ยัง ได้ยัง ฮะ หืม หืม อ่ะเสียงตู้อ่ะเสียงตู้มา เสียงตู้มาให้ หืม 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 มาลูก อืมอืม
โต๊ะมันนั่งในโต๊ะมันนั่งไม่ได้ มามาสิบอกนะ เบิ่งโต๊ะ
เอามา
ไป นั่งลง ไปเสียนะ ตัวยัง ตัว
1
บ่อันนี้นะ ตัวยัง
2
A
A
B
B
C
C
D
D
E
E
F
F
G
G
H
S
I
I
J
J
K
K
L
L
M
M
เห็ดแล้วโป้โป้อะไรปลาลงเห็นนะ
นั่งลงเกลือลูก
N
N
O
O
P
P
Q
Q
R
R
S
S
T
T
U
U
V
V
W
W
X
X
Y
Y
Z
Z.
ข้ามาอมยัง
แตง
เออ เบิ่งแน่ปะลุงเห็นกางเกงใน <laughs> เห็นสลิปเลยกอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอควาย
ขอควาย
งองัว
มะม่วง
งอ บ่แม่นตัวมองอ
งองัวลูก
งองัว
งองัว
จอจอก
ยอจอก
สอเสือ
สอเสือ
ชอช้าง
ชอช้าง
ยอยุง
นอหนู
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอตา
ตอตา
แนมแนมพ่อ
แน่มึงลูก
ทอถุง
เอาขึ้นน่ะ
ทอถุง
นั่งกับจ้า
มึงแน่เห็นอีกแล้วมึงแน่อายปะลุงแน่
อืม
อุ้ยเห็นสลิปแล้วนี่
อืมนั่งกับจ้านั่งกับจ้า
เออนั่งงามๆลูกละเออ ทอถุง
นั่งกับจ้าลูก
ใช้ทอถุงน่ะใช้ทอถุงดิใช้ทอถุงน่ะลูก
ตาทู
ดีเด้
ปาปา
นอหนุ
นอหนู
บอแว่
บอแบ
ปอปลา
ปอปลา
พอพึ่ง
ปอพึ่ง
อันนี้เด้ พอยัง
บอกผล
ปอฝน
ยัง พอผู้
ปอผู้
พอไพ่
ปอไฟ
มอยัง
บอแมว
ยอยัง
ยอยา
ดีเลยค่ะ
ดด
เออ
ล้อรถ
รอยัง
ดอดิงละ
บอยัง บอวี
ดอเดิน
บอวี
ปาเบีย
หอห่าน หอห่าน
อ่ะ คือขี้ข้านนะ
หอห่าน
ไอ้พี่หนาไอ้ลูกเอ้ยพ่อ3 ปีไป
หอห่าน
อหัน
อโอ
ออ
หอเฮือน
อเย่
นับเลขหนึ่งใช้เลขหนึ่งนะที่ใช้เลขหนึ่งใช้เลขหนึ่ง
อืมอืม
ผิด
อืม
ใช้เลขหนึ่งนะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง ใช้เลขสองสี่ไปน้ำไหนสี่ไปน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไหมลูก
หนึ่ง หนึ่ง เอาเร็วๆหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
ศูนย์
หนึ่
เอาเลข 10มาเอาเลขหนึ่งมาใส่เป็น10อ่ะอันนี้ตัวยังโลนี่
ง
นี่ตัวยัง
ตัวมูนะ
บอนี่ตัวนี้
อืม
ตัวยัง
ตัวมูนะ
ตัวนี้ตัวนี้ ใช่ตัว A นะใช่ตัว A A
เอ
B ใช่
บี
บอกนะแม่
อืม
ท่องกอไก่ให้แม่เบิ่งนะ ท่องเองให้แม่เบิ่งนะ
อืม
มา
ไก่
เออ
อืม
ไก่
โอ้
มัว
คอควายลูก
ปลาโคมัว
อันนี้คอควายตัวนี้งองัวลูก
มัวมัวมาไปว่า
โมแม่นตัวมอลูกงอลูกงอ
มัว
อันนี้เด้
กลงดาว
โมแม่นก็ขวดของเรา ตอนนั้นมันตัวไทยก็ขวดของเรา
อืม
นี่มันจ้อจ้อลูก
อ่านดิ
จ้อจ้อ
ไปเจ้าของดาว
เออจ้อเจาะของเราน่ะมันตัวไทย ใช่ตัวเจาะของเรา นี่นี่ตัวไทย นี่นี่เจาะเจาะของเรา
เดาวะ
อืม
จอจาน ตัวไทยจอจาน
อืม
จาน ท่องอ่านให้พ่อฟังแน่อ่านให้พ่อฟังแน่
อ่านพอฟังลูกอ่านพอฟังลูก
ไปให้พ่อมีเฮงหาเงินซื้อแม่มเลย
ไปแบ่งกำแพงนี่ไว้
ไป อ่านให้พ่อฟังแน่ไว้ไว้ลูกไว้ ไว้ พ่อมีเฮง
ไป
ไว้ พ่อมีแรงหาเงินซื้อแม่มเลย ไป ทีหลังก็ตั้งใจเรียน เออ เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ แพงบ่พ่อบุญแพงบ่ จุ๊บอ่างไหมจุ๊บอ่างไหมเจ้าสิไปป้าได้มั้ง พ่อสิไปหาเงินนี่ได้มื้อนี้ได้ โตยัง โตยัง มึงดีๆ โตยัง แม่ให้โอกาสเองนี่โตยังนี่ โตยัง
ดาบ
เออเก่งอันนี้เลย
ช่าง
โอ้อันนี้เลย
นี่
นี่เลย
มา
นี่เลย
ทิ้งไงลูก
ทิ้ง
อืม
อันนี้ตัวยัง มันยัง ต้นยัง ฮะ
มาก
โอ้เก่ง
จนคิดจะมากบ่เนี่ย ไปไปพอเก็บผ้าขาวมาเด้อ
อันนี้ไง ตัวยัง ไปไปจ้ะเดี๋ยวเราจบคลิปก่อนไปเอามาทูจ้าปลาลุงกัน เดี๋ยวแม่เอาไม้กวาดไปเอาไม้กวาดให้แม่ลูกไปหาไปนี่ไปไปกวาดเด้อแม่ปัดเฮือนเด้อ เอาเนาะมาลูกมาถึกบ่ ไปซะเนาะพี่น้องเนาะ ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย ที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตลอดมาเด้อ อุ้ย ว้าย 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 ขี้เกียจ ขี้เกียจ หาปัดอยู่ หาปัด หาปัดเป็นบ่ บ่ได้ย่านนะ วาสนาบ่ได้ย่านนะ ได้จับซื่อนะ กูบ่รอด ฉันอยากได้นะ แต่บ่ย่านนะ <laughs> ไป ไป ป้าลุงอะเนาะ ไปแล้ว สบายดี